สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมา อันนี้เป็นแหวนทับทิมแท้นะรุ่นนี้พี่ปลาลดราคาอยู่นะมีวงเดียวนะรุ่นนี้ อยู่ที่650 บาทนะลูกค้าจาก950นะเหลือ650เอามาลดนะ ไซส์57นะคะ57 57อยู่ที่650 บาท นะ57 57 650 บาท นะคะ57ให้พี่ปลาใส่ดูเนาะก็จะประมาณนี้นะลูกค้านะประมาณนี้นะ57 650 บาท วงนี้พี่ปลาชอบใส่นะ อันนี้เป็นบุษราคำนะบุษราคำบางกระจะอันนี้650 บาทค่ะอันนี้ไซส์58เนาะ58หรือ59นะดูก่อน59อ่ะลูกค้า59 59นะคะ รุ่นนี้จะ650 บาท ก็จะประมาณนี้นะ แต่พี่ปาใส่นิ้วนางได้นะ59อ่ะ วงนี้เดี๋ยวนะพี่ปาเช็ดก่อน วงนี้เป็นทับทิมสตาร์นะ ปกติเดือนนี้ตัวดีเป็นโอปอพอดีโอปอเขาลั่นนะคะลั่นแล้วพี่ปาก็เปลี่ยน เป็น ทับทิมแท้นะ โอปอลั่นพี่ปาเปลี่ยนเป็นทับทิมแท้นะ แล้วก็พี่ปาก็ใส่อยู่หลายวันละ อันนี้เอามาลดราคาให้นะ ไซส์60นะปกติพี่ปาขายอยู่ 1,450 เดือนนี้อันนี้พี่ปาใส่หลายวันแล้วนะ ให้950 บาทอันนี้ขายขาดทุนนะคะ950ค่าเรือนมันก็1,000 กว่าบาทแล้วลูกค้าแล้วพี่ปาก็ โอปอลั่นเนาะทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนก็อันนี้ให้950นะคะไซส์60อันนี้เป็นทับทิมสตาร์นะคะ เป็นสีชมพูมะเหมี่ยวเนาะ พอดีขายเป็นแบบว่าพี่ปาใส่หลายวันละ พี่ปาชอบเอาไปใส่นิ้วชี้ไงอันนี้ก็เลยเอามาปล่อยให้ในราคา950 บาทเป็นเรือนเงินนะลูกค้านะเรือนเงินแท้ค่ะ อันนี้เป็น อเมทิสนะคะรุ่นนี้จะ850นะคะ อเมทิส ไซส์54นะลูกค้านะ54 850 บาทนะคะ54 850 บาท นินค่ะลูกค้านินรุ่นนี้ 1,450 ลดเหลือ950นะ รุ่นนี้ไม่ free size นะลูกค้าเนาะรุ่นนี้จะไม่ free size นะไซส์62ค่ะ62ค่ะถ้าใคร ใส่เงินวางไว้ดำให้ซื้อน้ำยานะคะซื้อพร้อมของ100ถ้าซื้อน้ำยาอย่างเดียว150นะอ่ะ62ค่ะลูกค้าอันนี้จะอยู่ที่ 1,450ลดเหลือ950นะ แล้วก็มีอีกวงนะ อันนี้ทับทิมแท้นะลูกค้านะอันนี้เหลือ450นะ อันนี้ไซส์58นะคะ58ทับทิมแท้นะ450 บาทค่ะ อันนี้อีกวงหนึ่งทับทิมแท้ค่ะอันนี้ประมาณ25 กะรัตนะ450ค่ะมีขนหางช้างอะค่ะ ไซส์53นะ53นะ53อ่ะต่อไปนินงานนินนี้จะอยู่ที่450นะลูกค่ะ450 บาท มีไซส์อันนี้แบบไม่ใช่เจียนะอันนี้53นะคะ53อ่ะอันนี้แบบเจียนะคะ450นะคะอันนี้55ค่ะ55อันนี้นินแท้ค่ะ อันนี้แบบเจียนะคะ อันนี้56ค่ะลูกค้า56รุ่นนี้จะ450นะ อันนี้นินแท้นะคะอันนี้ไม่ใช่เจียนะอันนี้หลังเบียร์อันนี้554ค่ะ อันนี้หลังเบี้ยนะคะ เส้นผมบางภูเขาอ่ะ อันนี้นี่นะ อันนี้จะอยู่ไซส์55นะ55อันนี้55นะลูกค้านะ55 450นะคะ อันนี้พี่ปาล้างเรียบร้อย รุ่นนี้ free size ค่ะ450เหลือวงเดียวละวงนี้เหลือวงเดียวแล้วนะคะ450แบบเจียนะคะ แบบเจีย450 56ค่ะ อันนี้เป็นโกมินนะงานสวยมากอันนี้450นะคะ450โกมินเนาะ ไซส์53นะลูกค้าเนาะ53งานโกมินนะลูกค้างานนินอีกวงหนึ่ง450นะลูกค้านะ54ค่ะ54อ่ะลูกค้า อันนี้เป็น ทับทิมนะคะทับทิมแท้นะคะ อันนี้550นะคะ ไซส์58นะคะ ลดให้450 450นะคะ450อันนี้กำไร50 บาทค่ะอ่ะ รุ่นนี้550ค่ะอันนี้วงใหญ่550อ่ะ ไซส์50นะคะอันนี้ไซส์50 550อ่ะ อันนี้แกะเป็นดอกเหมยนะคะ550 บาท54นะ อันนี้เป็นดอกเหมยนะคะ550 59ค่ะ วงนี้450นะคะดอกเหมย450นะคะ55ค่ะ ทับทิมแท้นะ อ่ะอีกวงหนึ่งหมด อีกวงหนึ่ง อันนี้เป็นสองสีนะกินบ่อเสี่ยงมีกินไม่หมดนะคะ อันนี้อยู่ที่ 57นะ57ในราคา550 บาทนะคะมี450 บาท2วงนะ แล้วก็จะมีงานมุกนะลูกค้าดูงานมุกสวยมาก รุ่นนี้ 3,500 มีต่างหูนะคะ 3,500 พี่บาแถมต่างหูให้นะนี่สีโอโรสนะลูกค้านะสีโอโรส 3,500 มีต่างหูให้นะ มีต่างหูให้ นะคะ รุ่นนี้3,500แล้วค่ะ 3,500มีต่างหูให้นะคะรุ่นนี้3,500ค่ะลูกค้ามีต่างหูให้นะคะ 3,500ค่ะ 3,500พี่ปามีต่างหูให้นะคะอันนี้ 2,500ค่ะ 2,500ค่ะนี่อันนี้ 2,500นะ อันนี้ความยาว26นะคะลูกค้า26 2,500นะคะมีต่างหูให้ อันนี้ความยาว28นะคะ 1,850นะเส้นล่างอ่ะเส้นล่างพันอันนี้ 2,500อันนี้ 1,850นะคะ แล้วก็มีสีฟ้าเทาสีขาวนะรุ่นนี้ 3,500ค่ะ สวย ความยาว17ไม่เกิน18นะ แล้วก็จะมีสีขาว18นิ้วนะเป็นเอดิสันนะรุ่นนี้ 2,500ค่ะนี่ 2,500นะงานสวยนะ อันนี้เป็นรุ่นกลมนะลูกค้าไม่ใช่รุ่นมันฝรั่งนะอันนี้เป็นรุ่นกลมนะรุ่นกลม รุ่นกลมนะคะ มีต่างหูให้นะคะลูกค้าต่างหูสอบถามได้ค่ะต่างหูก็ อันนี้เป็น มุกเอดิสันนะคะกลม กลมนะคะงานกลมเอดิสันอันนี้เป็นสี yellow สีเหลืองอ่ะเนาะ อันนี้จะอยู่ที่ 3,500 มีต่างหูให้นะอันนี้เป็นเอดิสันนะคะอันนี้ทรง รุ่นนี้ 1,950 นะคะ 1,950 แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาห่วงกลมก็อยู่ที่ 1,850 อันนี้เป็นรุ่นมันฝรั่งค่ะ12 มิลมันฝรั่ง12 มิลนะคะ ต่อไปไหมทองค่ะลูกค้าไหมทองความยาวน่าจะ18นะลูกค้า ไหมทองก็จะอยู่ที่ 5,500 ค่ะ ไหมทองอยู่ที่ 5,500 เนาะ ไหมทองจะอยู่ที่ 5,500 นะลูกค้า มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะไหมทอง ต่อไปเป็นงานหยกนะคะ งานหยกพร้อมคอ พร้อมจี้ คออย่างเดียว 1,450 นะคะ คออย่างเดียวอ่ะ 1,450 พันไอ้นี้18 นิ้ว18 นิ้วให้ 1,250 คออย่างเดียวนะ 1,250 สวยมาก7 มิล พร้อมจี้ พร้อมจี้อยู่ที่ 1,850 นะ พร้อมจี้อยู่ลูกค้าจะเลือกเส้นไหนนะอันนี้ประมาณ20 นิ้วนะ20 นิ้วคออย่างเดียวอยู่ที่20 นิ้วอะคออย่างเดียวอะ20 นิ้วคออย่างเดียวอะ คออย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,450 นะคะ แต่ชุดนี้ให้ 1,850 นะลูกค้า อันนี้เป็นหยกกัวเตมาลาเนาะหยกกัวเตสีเขียวสวยอะลูกค้างานสวย18กับ20นะ ลูกค้าสอบถามข้อมูลพี่ปลาได้นะ แล้วก็ มีสีเทาอะเนาะสีเทาตอนนี้มี10 มิลกับ12 มิลนะลูกค้า ราคาเท่ากันนะลูกค้าจะเลือก10 มิลหรือเลือก12 มิลคือราคาจะเท่ากัน แถมต่างหูให้เนาะ เพราะราคาจะมาเท่ากันเนาะ ค่ะดูเนาะ อันนี้10 มิลค่ะสีเทาสวย ราคาเท่ากันนะแล้วแต่จะเลือกอ่ะอันนี้12 มิลค่ะลูกค้า12 มิล นี่สไลด์มา สไลด์จาก10 มิลอันนี้ประมาณ อันนี้10 มิลอันนี้12แล้วแต่จะเลือกค่ะราคาเท่ากันมีต่างหูให้ค่ะนะคะ พี่ปาได้ต่างหูแบบใหม่มานะ อ่ะรุ่นนี้ใหม่นะ650ค่ะรุ่นนี้รุ่นใหม่นะคะ650เป็นบาโรกนะคะ นี่ต่างหูรุ่นใหม่พี่ปาไว้แถมกับ สร้อยพวกนี้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเอาบาร็อกหรือว่าจะเอาเอดิสันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกอ่ะเพราะว่าพี่ปาตามใจลูกค้าอยู่แล้ว นะลูกค้าบางคนเอาไปแล้วก็คุณปานี้เปลี่ยนอันนี้ลูกค้าพี่ปาตามใจลูกค้านี่ลูกค้าดูนะ งานสวยเนาะ อันนี้ งานสวยลูกค้าอันนี้คู่ละ650อันนี้เฉพาะตัวเรือนมัน450แล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่ปาลงคลิปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ